ที่คนบอกกันแหละว่าคอมเมนต์มานะครับว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย rate up มันดีนะทุกคนนะ แต่การันตีเนี่ยมันไม่ได้แบบเซิร์ฟไทยไงในสำหรับผมเนี่ยเซิร์ฟไทยก็ถือว่าโอเคแหละโอเคครับผมเซิร์ฟญี่ปุ่นดีกว่า กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering กับผมในเซิร์ฟจีนนะครับผมไอ้จีนบ้าญี่ปุ่นสิเออ จีนนี่มันเล่นอีกเกมหนึ่งนะทุกคนนะกราบขอโทษด้วย อันนี้เราอัดคลิปของอ่าน patch note เสร็จไปแล้ว วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาอำลาและกันตู้ rate up ในที่เข้ามานะฮะก็จะเป็นตู้อดีตชาติปางก่อนนะฮะจะมีเจ้ากล้วยแล้วก็เจ้าน้องแจกโล่นะครับซึ่งเราเนี่ยผมได้ตั้งกระทู้ไปแล้วว่าอยากเห็นผมสุ่มตัวละครตัวไหนที่สุดนั่นเองนะฮะซึ่งคนอยากเห็นตัวละครเจ้ากล้วยครับผมอ่าซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครยืนหน้าสุดนะครับผมแล้วก็เป็นสายเขียวนะครับ skill ดีของเขาคือ ulti ครับผมโจมตีแล้วถ้าเป้าหมายเป็นธาตุสีฟ้าติด stun แน่นอนครับผมนี่แหละเลยผมชอบตรงนี้แหละนะครับผมเป็นแท้งที่ปั่นป่วนดีนะฮะซึ่งผมก็ภาวนานะครับผมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะอย่าเพิ่งรีบปิดตัวไปละกันนะครับอย่าเป็นอาถรรพ์เลยละกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร <laughs> ลิ้นเป็นอะไรวะในวันนี้ เพิ่งอ่านอีกคลิปนึงเสร็จนะทุกคนนะอาจจะลิ้นแบบร่วนๆนิดนึงนะฮะซึ่งก็ต้องกราบขอละกันนะ จี เอ็ม นะอย่าหลุด rate อีกเลยถ้าไม่หลุด rate เนี่ยจะเป็นพระคุณอย่างมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราเพชรน้อยมากๆเลยผมหาทุกวิถีทางแล้ว จี เอ็ม แต่มันได้เท่านี้จริงๆว่ะเพื่อนขอเถอะออกเลยได้ไหมถ้าออกเลยผมอย่างที่บอกไปนะครับผมจะไปสุ่มอีกตัวละครหนึ่งนะฮะเพราะว่าสำหรับในการที่ขึ้นสี่ดาวเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมาสุ่มซ้ำๆครับผมเพราะว่าผมสามารถเอาไอ้แต้มความทรงจำไปแลกได้ละกันนะจ๊ะโอเคครับผมไม่ได้สามดาวเราขออนุญาตข้ามเลยละกันนะจ๊ะไปต่อครับผมซึ่งตู้นี้จะจากลาเราไปในวันที่ ยี่สิบ นี้นั่นเองนะครับผมก็ใครเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นอยู่นะครับหรือว่าอยากจะเล่นนะครับผมไปโหลดมาแล้วก็มาสุ่มน้องเขาก่อนที่น้องเขาจะจากเราไปละกันนะครับผมโอเคและตอนนี้เรานั่งบ่นไปสักพักแล้วก็ยังไม่ได้ตัวละครสามดาวนะครับผมเพราะเราเพิ่งสุ่มไปสองครั้งนะ <laughs> อย่างที่คนบอกกันแหละว่าคอมเมนต์มานะครับผมว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย rate up มันดีนะทุกคนนะแต่การันตีเนี่ยมันไม่ได้แบบเซิร์ฟไทยไงในสำหรับผมเนี่ยเซิร์ฟไทยก็ถือว่าโอเคแหละโอเคครับผมเซิร์ฟญี่ปุ่นดีกว่า <laughs> อีกแยะเราเปลี่ยนใจไวจริงๆเลยนะครับเอ้ยเราก็ต้องอวยเซิร์ฟไทยสิเออเพราะว่าเซิร์ฟไทยเราเล่นมาเนี่ยเราก็ต้องสนับสนุนเซิร์ฟไทยที่สุดนะฮะโอเคประมาณนี้ละกันแต่ตอนเนี้ยถ้าเซิร์ฟนี้ได้ตัวใหม่ก่อนเราอาจจะเปลี่ยนอันนะ <laughs> เราอาจจะเปลี่ยนนะ จี เอ็ม นะได้ยินแล้วใช่ไหม จี เอ็ม ครับขอเลยได้ไหมล่ะเจ้ากล้วยน่ะเฮ้ยเสียงใหม่เสียงใหม่อย่างนี้เรายังไม่มีน้อยด้วยเฮ้ย จี เอ็ม ผมว่าผมไม่น่าใช่นะฮะได้ตัวละครใหม่มาก็จริงนะครับผมแต่ไม่ได้สุ่มตู้น้องเขานะฮะอะไรครับเนี่ยได้น้องโล่ฟ้ามานะครับผม ซึ่งเหมือนกับคลิปที่แล้วเลย สุ่มอีกตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่งออก คืออะไรอะ เจม เราไม่ได้สุ่มผิดตู้นะ ฮัลโหล อย่างที่บอกไปเลยทุกคน เซิร์ฟไทย rate up มันดีกว่านะทุกคนนะ ดูดิ โอ้โห มันการันตีตั้งหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเว้ย จี เอ็ม มันต้องหลุด rate มันต้องดูดีขนาดไหนเนี่ย โอ้โห คือแบบถ้าเราอยากได้ตัวนั้นเราก็ไปสุ่มตู้นั้นแล้วสิ ไม่ต้องยัดเยียดกันให้ตลอดเลยล่ะ โอ้โห เพชรก็ไม่พอแล้วตอนนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เพชรเริ่มหมดแล้วครับผม ถ้าพูดตามตรงเลยนะครับ มันไม่สามารถหาได้แล้ว หาได้อย่างเดียวคือตอนนี้ก็ด่านใหม่ๆแต่ด่านมันก็หมดแล้ว รวมถึงก็ต้องตีกิว กิวก็มานานนาน arena ก็ต้องรอตั้งหลายสัปดาห์หลายเดือน โอ้ย เซ็งเป็ดเลยครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรในการหาเพชรแล้วนะครับผม แล้วก็ต้องไปเล่นมินิกงมินิเกมนะฮะในการได้รับเพชรสิบยี่สิบเพชรนะครับทุกคน โอ้โห ถ้าใครเล่นเซิร์ฟไทยอยู่นะครับผมก็อย่าสุ่มตามใจอยากแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะไม่มีเพชรแบบผม แม่งเอ่ย เพชรไม่เหลือแล้วครับผม โอ้อีกสี่ roll นะทุกคนนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้น้องกล้วยมารีวิวหรือเปล่านะครับผม สำหรับเสียงข้างมากที่ทุกคนเรียกร้องหามานานแสนนานนะฮะ ออกเลยไหมล่ะ ปึ๊บ ยังไม่ออกครับผม มันเริ่มแปลกๆแล้วนะฮะ rate up มันเริ่มแปลกๆแล้วนะครับผม เริ่มจะเหมือนเซิร์ฟไทยและ rate up มันนะฮะ สองดาวก็เปลี่ยนเป็นสามดาวได้ก็เปลี่ยนให้เขาดูหน่อยสิเพื่อนฮะ ก็เปลี่ยนให้เขาดูหน่อยสิไอเราสุ่มสัตว์เลี้ยงแบบรีรีไปก่อนครับ รีรีเข้าสารไปก่อนครับ รีเข้าสารไปก่อนครับ โอเคทำการรีเสร็จแล้วนะฮะ แล้วเราก็มาสุ่มเจ้ากล้วยต่อครับผมอีกสาม roll เท่านั้นนะจ๊ะสาม roll แบบถูกๆ มาเลยได้ไหมล่ะ ขอแบบกดค้างเหมือนเดิมครับ ขอลุงไหมปึ๊บ ไม่ลุงครับผม ไม่ให้ลุ้นเลยอ่ะ จี เอ็ม ขอให้ได้ลุ้นหน่อยสิเพื่อน โอ้โห ขอให้ได้ลุ้นหน่อย ไม่ได้เหรอ แต่อย่างที่บอกไปสองดาวยังมีโอกาสได้สามดาวเว้ย เรายังหวังได้ใช่ไหม โอเคได้มาสองตัว <laughs> ได้มาสองตัว skip ไปเลยครับ โอเค โอ้ย รวมถึงการันตีมันสองร้อยครั้งนะผมมันก็เยอะนะทุกคนนะ มันต้องเป็นสายเติมหนักจริงๆเว้ยทุกคนถึงจะได้รับตรงเนี้ย ซึ่งถ้าเป็นสายฟรีอย่างเรามันไม่คุ้มอยู่แล้วในการที่แบบต้องมารอถึงการันตีนะทุกคนนะ โอ้โห คืออยากได้มารีวิวจริงๆเพื่อนให้ผมได้หรือเปล่าล่ะ อีกไปครับผมนะโมตัสสะครับผมช็อตนี้ให้ได้ลุ้นให้ได้ลุ้นก่อนครับ ให้ลุ้นให้ได้ลุ้นก่อน ลุ้นให้ได้ลุ้นก่อน ไม่ลุ้นครับผมก็ไม่ได้ลุ้น <laughs> หรือว่าขอสองดาวเยอะๆก็ได้นะ เผื่อมันจะแบบแปลงเป็นสามดาวอะไรเงี้ยฮะ มันจะเปลี่ยนเป็นสามดาวอะไรเงี้ย มาไหม ตัวเดียวเลยจ้ะ ตัวเดียวเลยจ้ะ skip ไปเลยครับ ไม่ได้ด้วยนะฮะ ตอนนี้รอบสุดท้ายมาถึงเราแล้ว เจ้ากล้วย มาเถอะ อย่าเล่นตัวกับเราเลยนะฮะ ขอเลย ผมแม่งสุ่มเหมือนคาริสวันวาเลนไทน์เลยอารมณ์เดียวกันเลยนะ คือสุ่มแล้วแม่งไม่ได้เนี่ย ดูดิ สุ่มแล้วแม่งสามดาวไม่ออกเลยนะครับผม หรือว่าเราแบบมาไม่ถูกเวลาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห คลิปนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเนี่ย ผมทำคลิปแบบว่าช้ามากๆนะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดตู้ออกไปแล้วแหละ เพราะว่าเราเนี่ยทำหาเพชรทุกๆวิถีทางเลยจริงๆครับ ไม่ว่าจะอัพตัวละครหรือแบบเล่นรอกิวอะไรสักอย่างนึงครับผม และก็ไม่ได้ครับ โอ้โห ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะฮะที่ไม่ได้เห็นรีวิวจากเจ้ากล้วย โอ้โห เจ้ากล้วยมันเก่งมากนะทุกคนนะผมพูดตามตรงเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมผมจะเก็บเพชรให้มากกว่านี้แล้วก็จะมาสุ่มน้องเขาอีกแล้วกันนะฮะ นี่ผมเขาเป็นการโจมตีที่แบบสามารถเลือกเป้าหมายได้หมดเลยอะผมชอบตรงนี้แหละนะฮะ เลขอย่างหนึ่งครับผม ulti ของเขาเนี่ยเป็นการที่โจมตีแล้วถ้าเป้าหมายเป็นธาตุสีฟ้าเนี่ยเขาติด stun แน่นอนเว้ยเออผมชอบตรงนี้เลยนะครับเลยผมอยากจะปั้นน้องเขาเป็นใน arena โคตรๆเลยนะฮะโอ้โหโคตรเสียดายเลยวะดูดิ skill แม่งโคตรสวยอะทำไมเราไม่ได้วะไอตัวที่ไม่อยากได้ก็มาจัง โอเคครับตีไปก่อน โอ้โหนำอยากได้รีวิว แต่แค่ดูอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยผมดวนติเขาดูดิ เขาต่อยแบบบังใครเตะหน้าดูดิโอ้โหแรงแบบแรงจัดอะเป็นแทงปั่นป่วนที่ผมชอบที่สุดอะตอนเนี้ยทั้งมาทั้งสี่ตัวผมชอบตัวนี้ที่สุดนะฮะแต่ไม่ได้ครับทุกคน <laughs> แต่ถ้ามาเซิร์ฟไทยเราจะแบบเอาแน่นอนอะเราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้แน่นอนนะฮะแล้วเราก็ไปร้อยห้าสิบเพชรอะเรากดหมดครับ ไปฮะ เราจะหนึ่งร้อยน้อยเราก็ยังมีหวังเว้ย แล้วก็มีหวังครับตอนนี้เราขอบ้านิดนึงนะฮะเราสุ่มแป๊บหมดเลย ไปครับ หมดนี่ก็เจอกันครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโออย่างผมด้วยแล้วกันนะฮะก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะฮะเกมนี้ก็อาจจะเล่นไปยาวๆนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะจนเกมแบบปิดไปนะครับผมหรือว่ายังไงไม่มีคนดูก็ยังจะเล่นอยู่ครับผมเพราะว่าเราอวยเกมนี้มากๆนะครับเล่นตั้งแต่แบบงานเกมที่เราได้ทดลองเล่นเกมนี้เลยนะฮะอันนี้ขอระบายนิดนึงแล้วกันโอเคครับและเจอกันใหม่ในคลิปโดนหน้าคลิปโดนวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.